พบกับความสวยงามตระการตาของดอกเบญจมาศกว่า 15 ไร่และกิจกรรมมากมาย ที่พร้อมจะให้คุณมาสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวสุดพิเศษที่วังน้ำเขียว เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมสัมผัสกับความงดงามงานเบญจมาศบานในม่านหมอกครั้งที่ 23 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8-23 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สำนักงานอบต.ไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา โดยงานนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือของอบต.ไทยสามัคคี KKS Organizer และบริษัทชิคไอเดีย Enrichment จำกัด รับรองว่าคุณจะได้พบกับความประทับใจในงานนี้อย่างแน่นอน
ผมนายประกอบศิริวงศ์เทาสะอาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังเขียวจังหวัดนครราชสีมา ในการจัดงานวันนี้นะครับเนาะก็ ในภาพรวมก็ ดีนะครับตรงนี้นะครับเนาะนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับเนาะวันนี้ <coughs> สำหรับการ จัดงานเบญจมาศบานในม่านหมอกครั้งที่ 23ครับเนาะก็ ถือว่ามีความพร้อมพอสมควรนะครับตรงนี้ ปีนี้ดอกไม้สวยพอสมควรครับ ตะการตากว่าปีที่แล้วเยอะมากนะตรงนี้นะครับก็ ถือว่าทุกอย่างออกมาดีงานนะครับ ในภาพรวมนะครับเนาะมี แสงสีเสียง ดอกไม้นะครับเนาะนี่ก็สวยงามพอสมควรนะตรงนี้นะครับ
ครับผมธานินทร์บุญเย็นนะครับ
เข้ามาใกล้ๆหน่อยครับเปลี่ยนเฟรมไปก็ได้ครับไปครับคิวครับ5 4 3ไปเลยครับมองกล้องครับ
ครับผมนายธานินทร์บุญเย็นนะครับรองปลัดอบต.ไทยสามัคคี รักษาราชการแทนท่านปลัดนะครับวันนี้ รู้สึกดีใจนะครับที่ งานของเราเนาะจัดมา 23 ปีครั้งนี้นะครับนำโดยท่านนายกประกอบศิริวงศ์สะอาดทีมงานของทางอำเภอนะครับก็ดี ทุกส่วนราชการนะครับภาครัฐภาคเอกชนนะครับได้สนับสนุนในการจัดงานในวันนี้นะครับงานของเราจัดมา 23 ปีครั้งนี้ได้รับงบประมาณจากทางจังหวัดมาก็ถือว่ามีส่วน ช่วยอย่างยิ่งนะครับทำให้งานของเรายิ่งใหญ่ขึ้นอีกเยอะนะครับและที่สำคัญเนาะเกี่ยวกับการที่มาชมงานนะครับผมสังเกตเห็น คนที่เข้ามาเที่ยวชมงานของเรานะครับ
ขออนุญาตน้องๆนำของฝากนะครับขออนุญาตท่าน
สิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ก็คือรอยยิ้ม ของนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับเราไม่มีค่าใช้จ่าย
ปลัดวัดสองสำโรงอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ เป็นตัวแทนมอบของฝากให้กับท่านรองผู้ว่าและคณะผู้บริหารท้องถิ่นจังหวัด
รอยยิ้ม คนที่เข้ามามีสิทธิเท่าเทียมกันสามารถที่จะเข้ามาถ่ายรูป แล้วก็
นะครับ
รอยยิ้มประเมินค่าไม่ได้นะครับและ
สสนะครับแล้วก็ท่าน สมาชิกวุฒิสภานะครับ
ตัวนี้ ของเรายังส่งประกวดรางวัลบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี
ขออนุญาตนะครับนายครับขออนุญาตครับท่านธนาทิพย์ครับขออนุญาตของฝากที่
เราก็ได้รับรางวัลมา 2 ปีแล้วปีนี้ท่านนายกประกอบศิริวงศ์เท่าสะอาด
ครับท่านนายของครับขออนุญาตมอบ
ก็จะส่ง ในการประกวดรางวัลบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีอีก
น้องๆเอามาให้ท่านนายอำเภอเลยครับให้ท่านนายอำเภอเป็นผู้มอบนะครับท่านนายอำเภอ
นะครับตอนนี้ก็จะส่ง รวบรวมเอกสารส่งนะครับโดยใช้
เลย นะครับ
หัวใจของงานก็คืองานเบญจมาศบานในม่านหมอกของเราส่งเข้าประกวดนะครับหวังว่า
ครับ
ก็คงจะ
ขออนุญาตนายเป็นตัวแทนมอบนะครับมอบให้กับ
รับรางวัลในปีที่ 3 อีกเช่นเคยครับผม
ท่านรองผู้ว่านะครับ